สวัสดีค่ะ คนบ้าเที่ยวทุกคนเลยค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะณัฐรัตนพรพาทุกคนมาที่ประเทศอังกฤษนะคะ Bibury Bibury นะคะทุกคนเป็นหนึ่งหมู่บ้านใน Cotswold นะคะ เมืองแรกที่อยากจะพามาเลยนะคะ ก็คืออาณาจักรเขต Cotswold นะคะทุกคนและใน Cotswold เนี่ยนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเยอะๆๆๆๆๆๆซึ่งหมู่บ้านแรกที่ดิฉันจะพาทุกคนมาเป็นไปอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Bibury Bibury นะคะทุกคนเป็นหนึ่งหมู่บ้านใน Cotswold นะคะ พ่อ Say hi นี่ค่ะ แต่ต้องพูดเบาๆนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่จริงๆ เป็นบ้านคน เป็นบ้านคนจริงๆค่ะ เขายังอยู่ที่นี่กันนะคะ และเราก็เดินมาในเวิร์กไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะทุกคน เวิร์กไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะเป็นบ้านอันเนี้ยค่ะ อิฐทรงอิฐแบบนี้นะคะ เก่าแก่มากทุกคน แต่ว่าจริงๆก็ต้องพูดเบาๆนิดนึง เพราะว่าเขายังอยู่กันจริงๆ มันเป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่กันจริงๆ มันไม่ใช่หมู่บ้าน for tourist อะแต่มันสวยจนแบบ คนมาเที่ยวเข้าใจไหม ดังนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเขานิดนึงในการ พูดเบาๆ แล้วเข้าไปจันแหลมข้างนอก สวยดีค่ะ สวยไหม แกชีวิตดีๆที่ Bibury โคตรสวยเลย ที่ Bibury แห่งนี้นะคะ เขาเป็นแหล่งของเกษตรกรรมของประเทศอังกฤษเลยนะทุกคน คนประเทศอังกฤษ70%อิ่มท้อง เพราะที่นี่มีทั้งปลา มีทั้งอาหาร มีทั้งผักพืชต่างๆ ที่เขาแบบทำนะคะทุกคน ดังนั้นที่นี่ถึงจะเป็นที่ อยู่อาศัยของคนจริงๆ คือคนเขาอยู่ที่นี่กันจริงๆ เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์และก็สำคัญมากของประเทศอังกฤษนะคะ ที่นี่มันเป็น feel ชนบทชาวบ้านจริงๆอะทุกคน ดังนั้นเวลาเรามาเที่ยวก็เคารพกฎแล้วก็เสียงเบาๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงแรมที่เขาบอกว่ามันแพงมากแล้วก็จองยากมากนะคะ ชื่อว่าสวอน มีร้านอาหารที่นั่นด้วย แต่ว่าณตอนนี้ก็คือ ยังไม่หิว เดี๋ยวไปกินที่หมู่บ้านถัดไป นี่ โรงแรม มีที่นั่ง ทุกคนคะ เดินขึ้นมาบนวิลเลจอีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจกะเลยตรงโซนปลาเทราฟาร์มมานะคะ ทุกคนให้เดินขึ้นมาอีกนิดนึง อึดใจเดียวจะเจอกับ 2 ร้านที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นร้าน Go Wine and Co แล้วก็ The Twig เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้าน gift shop ร้าน gift shop คือคนขายน่ารักเวอร์แล้วก็เทียนหอมอะคือหอมมาก แล้วก็lip balm คือสุด คือทุกอย่างดีมากขอให้มาอุดหนุนเขาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงแบบ city ตรงกลาง เดินขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มีร้านกาแฟซึ่งก็น่ารับประทานมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงสองร้านนี้กัน ข้างหลังนัดนี่นะคะทุกคนมันจะเป็น บ่อปลาเทรานะคะ เป็นฟาร์มของปลาเทราเข้าได้ประมาณ7 pounds นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Swan Hotel เป็น hotel ที่เดียวใน Bibury แห่งนี้นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสองข้างทางกัน ฉันอยู่ในหมู่บ้านที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ ฉันเป็นยักษ์อยู่ที่นี่ โบสถ์เล็กกว่าฉันอีกทุกคน นี่ ข้างหลังนี่เป็นโบสถ์ อันนี้เป็นพระราชวังที่เล็กกว่าฉัน ทุกสิ่งเล็กกว่าฉัน Model Village คือเมืองที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นยักษ์ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาจะรวบรวมสถานที่ที่สำคัญสำคัญต่างๆ ของเมือง Bourton on the Water ไว้ที่นี่เลยล่ะค่ะทุกคน คือเมืองจำลองนั่นเองทุกคน เวลาเราเข้าไปเดินนะคะ เราก็จะตัวใหญ่มากทุกคน ค่าเข้าประมาณ 5 ยูโรนะคะ ใครไปก็อย่าลืมเข้าไปเที่ยวที่นี่กันนะคะ น่ารักมากจริงๆ บ้านหลังเล็กๆ จำลองปราสาท จำลองบ้าน เห็นไหมว่าตัวคนตัวใหญ่กว่าบ้าน ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปร้านคริสต์มาสนะคะ ดูน่ารักมากเลยหน้าร้านคือดูดีมากเป็นแบบคริสต์มาส shop ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านคริสต์มาสกันดีกว่าฮ่อฮ่อฮ่อ แกดูดิอันนี้น่ารักสุดๆอ่ะ Moonwalk เหรอ วีเธอว่ายน้ำเก่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
เธอว่ายน้ำเก่ง ร้านนี้น่ารักนะ
And the last one would be in strawberry.
ตอนนี้นะคะทุกคนนัดอยู่ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่าโอปปะ OPA นะคะ ไม่รู้อ่านว่าโอปปะหรือเปล่านะคะ แต่คือร้านโอปปะนะคะ ถ้าหน้าแดงไม่ต้องสืบเพราะว่าดิฉันได้ทานองุ่นมาแล้วนะคะณจุดนี้ที่นี่นะคะ ร้านอาหารเป็นสไตล์กรีซนะคะ เป็นร้านอาหารกรีซเป็นอาหารกรีซค่ะทุกคนและร้านก็ตกแต่งแบบข้างในวาด paint เป็นซานโตรินี ตรงข้างนอกนี้ก็มีความติดคลองติดอะไรเหมือนซานโตรินีแล้วก็background ข้างหลังก็ฟ้าฟ้าขาวๆเหมือนซานโตรินีนะคะจุดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารกรีซกันนะคะ ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือ เมาแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันต่อเลยดีกว่า ไปดูอาหารกันว่าน่ากินแค่ไหน ที่ร้านอบปะ ฮะ Thank you so much. ทุกคนคะอิ่มมากตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ร้าน Sally Lunn เป็นร้านขนมปังเก่าแก่มาก แล้วก็ตัวบ้านเขาว่ามันเป็นตึก ที่ เป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดใน Bath เดี๋ยวเราพาไปดูละกัน แต่ว่าคงไม่ได้เข้าไปกินเพราะตอนนั้นอิ่มมากแล้วนะ เคยกินแล้วแต่ confirm ว่าโคตรอร่อย ใครมาก็แนะนำให้มากิน นะคะ อร่อยมาก มันเป็นแบบ open แบบ open ขนมปัง แล้วก็แบบจะเป็นแบบใส่แซลมอน smoke ก็ได้ หรือจะเป็นแบบยา marmalade แยม marmalade orange อะไรก็ตามมีให้เลือกเยอะมาก ฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนฉันเมา ฉันพูดเลย แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดู Sally Lunn ตอนนี้นะคะนัดอยู่ที่มหาวิหาร แห่งเมือง Bath ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มเขาก็ปิดแล้ว ใครจะมาเปิดรอฉัน แต่สวยมากเลย ตอนกลางคืนเขาก็แบบมีแสงไฟ นี่ สวยไหม สวยมาก สวยมาก ขายอะไร
อันนี้น่ารักดูดิ เป็นขนมปัง
อ๋อ เออว่ะ เป็น ทุกคนมันเป็นแก้วชา อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แก้วชาในรูปแบบต่างๆ ว้าย ก็คือเป็นน้ำตกที่เป็นขั้นบันได ทำ
น้ำตกด้วยเขื่อน
เรียกว่าอะไร
Putney Weir. I think it's called Putney Weir, right?
Putney Weir.
I think we're just going towards this bench.
What is this? เป็น waterfall เหรอ
I actually don't know what a weir is for.
อันนี้นะคะ เขาสร้างไว้เพื่อไม่ให้เมืองบาสน้ำท่วม Stop flood นี่เขื่อนแหละ มันคือเขื่อน แต่เขาก็ทำออกมาเป็นกิมมิคเหมือนคลองกระชองกระชองเยนที่ Korea เมืองบาสก็จะน้ำไม่ท่วมอีกต่อไปไปไป